สวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้สิไปตามแนวทางของพ่อบ้านสวนเนาะพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าเพิ่นว่าสิหยุดเพราะว่ามันหลุดไปหลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะของพ่อบ้านสวน อันนี้ก็น้ำท่วมถนนเด้อพี่น้องเด้อออกมาจากอำเภอสะวานนี่ น้ำท่วมหมดพี่น้อง พ่อบ้านสวนเพิ่นไปทำงานอยู่ อำเภอเพ็ญเนาะพี่น้องเพิ่นมาบ้านเพิ่นมาเบิ่งน้ำท่วมหน้าเพิ่น เพิ่นไปทำงานอยู่อำเภอเพ็ญ ไปเฝ้าสวน ยาเนาะพี่น้องเนาะ พ่อบ้านสวนมากก็เลยขี่ไปตามอยู่บ้านเพิ่น เพิ่นโทรมาว่ากลับมาบ้านมาเบิ่งน้ำท่วมหน้าว่าซั่น อันนี้คือถนนเด้อพี่น้องเด้อว่าแม่นไถนาเด้อนี่ พี่ฟังนี่จังแม่นไถนานี่ ฟังนี่จังแม่นไถนานั่นเบิ่งเทียงนา น้ำท่วมหมด บ่เห็นฮอดใบวี่ อันนี้คืออำเภอไชยวาน อำเภอไชยวานเด้อพี่น้องเด้อ ฟังนี่ก็ท่วม
จับขึ้นไปอีกจักหน่อยนะ
มันคิดลงให้หน้าบ่
ลงให้หน้า
เอาพี่น้องไปฮอดพ่อบ้านสวนก็จัง ไปเบิ่งแนวทางน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเลขของพ่อบ้านสวนนั่นคือ เลข บ่มาน้ำกันบนนั้น บ่มาพี่น้องตารางอันพลาดเด้อพี่น้อง14 15งวดกับหัวตะกี้พลาดงวดนี้งวดเดียวแหละพี่น้อง ลาง2กับ8มาน้ำกัน ถ่วมหมดพี่น้อง ออกจากไชยวานมา
เป็นทะเลสาบปลดมาเลย
อ่ะไปฮอดบ้านพ่อบ้านสวนกะจังไปเบิ่งน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ อ่ะสวัสดีพี่สู้ผู้สุขคนครับผมเมื่อนี้ขิมาตามแนวทางของพ่อบ้านสวน งวดวันที่1กันยา2567เนาะพ่อเนาะ เอาพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
โอ้ว่าขี่หยุดเนาะพ่อเนาะมันหลุด
วัดจะหยุดได้
ว่าขี่หยุดบาด FC บางคนเพิ่นก็มักบาดนี้ ว่าขี่หยุด FC บางคนเพิ่นน่ะมักบาดนี้เพิ่นน่ะบอกว่าตามพ่อบ้านสวนแน่บัดว่า ที่แรกพ่อเพิ่นว่าขี่หยุดเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นว่าขี่หยุด อันนี้ก็คือหลานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ หลานเพิ่นก็ธรรมดาเด็กน้อยอย่าว่ากันเด้อ มันจ่อพอด เอาอันเลข จันเขียนให้ตาเพชรแหน่ตัวใดน่ะ เขียนให้ตาเพชรแหน่
เอา ว่าบัตรเอาด้วยเดียวว่า เอาผู้ใดจะแม่น
เอา เขียนให้ตาเพชรด้วยผู้ใดสิแม่นสองคน
เอาแค่นี้ก็ได้เอา เดี๋ยวไอ้ที่ว่าเขียนก่อน เร็วๆ บ่แม่นอันนี้ของน้องไหมของน้องของน้อง
บางหนึงบางหนึงบ่เข้าเด้บางหนึงหั่น น้องแพ้ว่าให้บ่ถือ
กลับหลัง
งวดก่อน งวดวันที่16กันอิหยัง อันว่า
เอาเอียงวันไม่ยังอีกวัน
แต่ว่าวันที่1อันสิงหาเข้าสามตัวอยู่เนาะ
เออ
งวดบางหนึงบ่เข้าของน้องแพ้ว่า
ฮะ วันนี้เขียนอยู่บ้าน
25ตัวหนนา
บ่กลับเด้อบ้าน
25
เออสองห้าจักตัวพ่อไป
25ตัวหนนา ให้25ให้สามตัวบ่ เลขหยัง
อุ๊บ
ศูนย์
โอ้ย
โอ้ย 250 250จะไปเขียนฮอดสิ แต่
พอแล้ววันนี้
พอแล้วแต่สามตัวก็พอแล้ว
พอแล้วเอา
หกตัวมันบ่ถือหรอก
เออ เอา เดี๋ยวตาเขียนตัวไหนเดี๋ยวตาเขียนตัวไหนเอา พอแล้วที่ว่าอย่าบอกว่าบัน พอแล้วพอแล้วอันนี้ของตา ที่หลายเขียนลายตัวแต่ เอาพอแล้ว
อืม 1 4 8 1 1 8 4 1 1 8 4 1 1 8
ไป ตาจะคุยกับตาบันไปที่เราไปออกไปนางคนได้เอาของตาไว้มาเอาตาจะเขียนมา
โอ้น้องแค่ว่าให้
มา
250
งามนี่งามนี่เลยเป็น
เออเอา
งามนี่เลย มาตาจะเขียนพอแล้วไปนั่งญี่ปุ่นไปบ้านไปตาจะเขียนเร็วเร็วเร็ว
เอาเนี่ยออก
ตาจะเขียน
เอาพ่อเขียน
ตาจะเขียน
อันเขียนใส่มุมนี่นะนี่
อะไร
อัน250ของน้องแพรว่าบางหนึงมันบ่เข้าเด้
เออ
แต่ว่างวดก่อนมันเข้าสามตัวอยู่เนาะ
เอามานั่งใกล้แต่วัน
บางหนึงมันหลุดเนาะบางหนึงอันมันหลุด
เออ เอา
ของน้องแพรว่าที่แอดลงไปอะนะ
เดี๋ยว เราไปนั่งเรื่องเก้าอี้ไปแล้วเดี๋ยวตาเขียนกันเร็วไป
งวดวัน
ไปเร็วไปเร็ว
งวดวันที่1สิงหามันเข้าสามตัวงวดวันหนึ่งมันหลุดบาดนี้งวดวันที่16อัน16สิงหามันหลุด อันเขียนนั่นเขียนใส่อันมุมนี่ก็ได้
เออเดี๋ยว
ไปเปลี่ยนสีผมตอนใด
เอออันมุมพุ่นจังอันเอาเลขพ่อก็ได้เพียที่เพิ่นมัก
ผมหงอก
เออ
ผมออกแมน
จะไปความตายไหมล่ะโอ้เด้อ
บ่เป็นหยัง
ไปเหตุการณ์มันนี่ไปเร็ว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 
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ว่า มาความตายยังไงอยู่
อันนี้ยังน้อยตัวนี้ อยู่เฮียนซีพุ่น
อืม พอแล้วพอแล้วมาไปความตายเลย
อันนี้ของน้องแพรว่าคือ250เด้อพี่น้องเด้อเลขมันงามนะ งวดวันหนึงก็บ่เข้าหรอกบอก FC ตรงๆสิล่ะ
ช่วยจัง
งวดวันหนึงบอกตาบ่เข้า FC หมดหลายเด้อ
ช่วยทางช่วยช่าง
งวดวันที่1สิงหาเข้าอยู่สามตัวงวดวันที่16สิงหาหลุด
ว่าจะบ่ให้หรอกว่าจะหยุด
เอาพี่น้อง แม่น
เออ
งวดว่าอันงวดวันหนึ่งพ่อว่าขี้หยุดเนาะ
เออ
โอ้งวดนี้ล่ะว่าขี้หยุด
เออว่างวดนี้ละ
เพราะว่ามันก็หลุดติดต่อกันมาหลุดเพิ่งบ่มีเลขวิ่งเลขวิ่งก็บ่มี
เออ ผมมีแต่อันก็เลยว่าเออหยุดไว้ก่อน
จับคู่ก็บ่มี ว่าขี้หยุดบัดนี้ FC บัดว่าตามพ่อบ้านสวนเนี่ยก็เลยได้มา
แบบนี้ แล้วเราต้องมา
บอนมาธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมทาง ได้กลับขึ้นไปพูน
หนูเห็นสายไฟขาดเลย
มันมาบ่ได้ น้ำท่วมหนทางหมด ท่วมถนนหมด
อีตาเหมาพาหนูไปดูน้ำ
ไปดูน้ำแน่นแล้วน้ำท่วมถนน
แต่หนูเห็นสายขาดเลย
โอ้
สายไฟขาด
ได้แล่นไปถนนใหญ่พุ่นเด้อพี่น้องจังได้มาฮอดพี่จนฮอดค่ำช่วงนี้ก็5 โมงละ แล่นไกล
สายไฟขาดด้วยพี่น้อง
โอ้
ไฟขาด
วิ่งวิ่ง
ไฟขาดน้ำท่วมเนี่ยเด้อ
บนวิ่ง5กับ0บนวิ่ง5กับ0
นี่ความได้นี่ <laughs> นี่ความได้นี่
5กับ0ตรงกับน้องแค่ว่าตัว2002กับมีตัว
<laughs> นี่ความได้นี่
คือตัวเดียวกันแท้
ทำไมเธอไม่ทำสี ทำไมเธอไม่ทำสีเขียว มันก็ยากเนอะทำสีเขียวอ่ะสีเขียวมันต้องมีอะไรบ้างอ่ะ ถ้าทำไม่เป็นไรถ้า มีแบบนี้เราก็
นั่นมีฮอด
เอาใบไม้
5225บัดนี้
ได้
เดี๋ยวดิ
โอเคเอาใบไม้มา แม่มาแม่
อันนี้บนบ่พ่อ
แม่น
บนคือหลายคู่แต่บัดนี้
ต้องใส่แล้วถ้ามันไม่เป็นสีเขียวเราก็ไม่เป็นไร
ก็ จับ เออแต่นี่มัน
เราก็เอามา
ถ้ามักศูนย์หนึ่งก็จับศูนย์หนึ่งแต่ว่าบ่จับศูนย์หนึ่ง
วางนะ ใครได้ที่หนึ่งสี
เจ็ดคู่
ฮะ
เขียว
เจ็ดคู่ก็บ่เอาหลายดอกเอามันเอาแล้วมันจะมีอยู่สอง
ใครได้ที่สองก็คือ
อันนี้จับให้ชุดเต็มมันวะนี่
คู่ เออแม่น
อ๋อคือชุดเต็มบนเนาะครับเนาะ
ไม่ สีแดง สีแดงมันไม่มีเห็นไหม สีชมพูดอกไม้สีชมพูไม่มีก็ไม่เป็นไร
เอา ไปเขียนการบ้านเลยไป
แล้วก็
เขียนการบ้านเลย
เธอก็ ลองขี่จักรยานวัวไปดูอยู่ตรงนั้นโอเคไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ รถไฟ
เขียนมาแล้วของตา
รถทำยางเดี๋ยวเราไปเก็บใบไม้มาให้นะ
มันเป็นตัวกลับตรงนี้ดีบ่
โอเคไหม ดอกไม้สีชมพูอันนี้ของคุณ
มันตัวเดียวกันตัวเดียวกันกันเลย
ล่าง ล่าง ล่างวิ่ง9กับ8
อืม
ระวังมันเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเอาสีแดงขีด
อย่ากวนตา ไป
ล่างเน้นที่เก้า
อย่ากวนอย่ากวนตา
ล่างเน้นที่เก้า บนเน้นที่ศูนย์
จะกวนตาไปไปแล้วไป ไปนั่งอยู่แล้วไปเดี๋ยวนี้ อย่าบอกยากแล้วไป ห้ามกวนแล้ว
อันนี้เลขบ่มามกันเนาะครับเนาะ456 456มันคือตัดหาเก้าแสดงมีโอ้มีเก้าอ๋อ
จับอันหนึ่งมันเป็นรูดแบบหนึ่ง
เลขไม่มาด้วยกัน
นั่นจับตัวนี้มันหลุดตัวนี้ เอา <laughs> ว่า FC รอไฟวันจะว่าไงเราก็จะล่อไฟก็เอา
ว่าคิดว่าให้ FC ถามอยู่เด้
เออ
บางนึงอันสุดบ่มานำกันบนก็บ่มา แต่ว่าล่างมันฟาดที่พ่อ
ครับแม่นอยู่
ล่างนี่
แม่นอยู่
มา8กับ2ก็ถือว่ามันก็หัวตะมาเนาะหัวตะพาดปีนี้เนาะ
เออเขาจะผ่านล่างเขาจะผ่าน
โอ้ปีนี้หัวตะพาดงวดเดียว
เอา
0245บ่มานำกันอันนี้คือล่างได้อพี่น้องล่าง เลขที่ไม่มาด้วยกันล่างอันนี้บน
เอา อย่าสร้าง
บ้านนี้ ตัวเน้นบนเน้นล่างเลยพ่อวันนี้
มาแล้วครับรถขายหอมแดงกระเทียมพริกแห้งมาแล้วครับ
อย่าให้ FC ผิดหวังได้พ่องวดนี้บัดนี้
เออ ก็จะให้ถือกันละ
หอมแดงกระเทียมพริกแห้งได้เด้อครับหอมแดงกระเทียมพริกแห้งครับ ผู้ใดมีโทรศัพท์เก่าแท็บเล็ตเก่าโน้ตบุ๊กเก่าที่บ่ได้ใช้
เอา
เอา
เน้น58 95ล่าง
อาจารย์ละสองตัว
ครับ บนนี่ก็คือ02 02กับ05ได้พี่น้องเด้อ
มันจะเป็นเลขน้องแพรว่าที่บัตร
คือมันตรงกันหมดกูตัว
มันจะเป็นเลขน้องแพรว่าที่บัตรลักลอย มันจะเป็นตัวนี้
อืม
แต่ลักลอยจะเป็นขีดว่าเนี่ย
โอ้ลักร้อยนี่คือหามันบ่
แม่น
โอ้ก็ซ้ำเลขสามตัวตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันแต่ว่ามันสลับกันอยู่สิ
มันสลับกันอยู่
เออ
อืม เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อชัดเจนดีอยู่ดอกตัวใหญ่อยู่ดอก ตัวใหญ่อยู่ ส่วนบนพ่อให้วิ่งหากับศูนย์เน้นที่ศูนย์ จับคู่ก็คือ02 04 05 07เน้น02กับ05แล้วก็มี52แล้วก็57พร้อม ตรงกันกับเลขน้องแพรว่าเนาะพ่อเนาะสี่แน่นเลขของน้องแพรว่าเห็นไหม
เออแม่น
250ข้างบนนั่นเด้อพี่น้องข้างบนตัวน้อยนั่นล่ะตะวันก็ชัดอยู่เดิเดี๋ยวเนาะครับเนาะเห็นชัดอยู่
คือมีโอกาสกอดข้อกันมาเลยทั้งบนทั้งล่าง
โอ้เลขวิ่งนี่
แม่น
โอ้เลขวิ่งมีโอกาสกอดข้อกันมา
มันขาดโดนแล้ว
เออมันปลาโดดแล้ว
เออ
ส่วนเลขบ่มาน้ำกันนี่ก็คือนี่เนาะพอเนาะเลขบ่มาน้ำกัน เลขบ่มาน้ำกันนี่ก็คือ4569แล้วพี่น้อง
เดี๋ยวก็
ส่วนล่างวิ่งเก้ากับแปดเน้นที่เก้าจับคู่กับ59 95 แล้วก็
อย่าละ มาแล้วจะกอดกันแล้วไปเล่นกันแล้ว ไปเล่นไปเล่น
8090เน้น59เอ้ย เน้น58 95อันนี้เลขบ่มากันเนาะพอเนาะงวดมื้อนึงมันพลาดดิลางๆนี่
แม่นไป
ลางมันผิดเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลาย
เออ งวดที่16
ฮะ
งวดที่16
งวดที่46
บอกงวดที่16ที่มันผ่านเนี่ย
ที่มันผ่าน
เออ
อ๋อ16งวด
สุงวดมันผ่าน15งวด เขาจะผิดเลย
สิบ มันก็หัวแต่ผิดงวดมื้อนึงอ่ะเด้
อืม
อันงวดมื้อนึงหันมันนั่น2อยู่นี่8อยู่ท้ายเนาะ
2 2 4 7 8
เออ2 4 7 8มันพลาด
เออ มันเปลี่ยนไปแล้ว7กับ8หายหล่น
อันนี้คือพลาด แต่ว่าปีนี้มันหัวแต่หลุดบ่แม่นบ่นี่
เออ
หัวแต่พลาดนี่
มันก็ควันมาแล้วล่ะ มันเลยมาแล้วแต่ที่จริงมันปีหนึ่งมัน24งวดเนาะ
ปีหนึ่งผิด4งวด
บ่ปีหนึ่งมัน24งวดนะ
ปีหนึ่ง24งวด
เออก็คือ12งวดก็คือมันผ่านถึงมาแล้วนะ มันได้10ได้14 15งวดมันจะผิดงวดหนึ่ง
โอ้มันก็เป็นตาเสียอยู่ดิเป็นหยังจังว่าจังเป็นตาเสียคือว่าพอว่า15งวดผิดงวดหนึ่งมันบ่
อืม อืม
เออมันหัวตะพลาดงวดเดียว งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อเลขไม่น่าลงทุนเลขบ่มานำกันนะนะว่าง่ายๆโลด
ให้เป็นแนวทาง
คันว่าเลขดับก็บ่แม่นเนาะพ่อเนาะ
เออ
เพราะว่ากองสลากเพิ่นบ่มีเลขดับ
มันบ่ดับแต่ว่ามันประกบคู่มันบ่มาซื่อๆ
เออประกบคู่เนาะมา
เออ เออก็ว่า
แต่ว่าเลข3ตัวนี่พ่อว่าเอา5เป็นหลักร้อยได้เห็นบ่พ่อนี่
ได้
5เป็นหลักร้อยได้คือ 502 น่ะ
จะเป็น เออจะเป็น205ก็ได้เพราะว่ามันมี05อยู่นี่
เออ 205 อ๋อ มันมี05มันก็อันไหนก็เป็นไปได้หมด
มีโอกาสกอดข้อกันได้นี่
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่
เออ คือกับบ่ได้การันตีถ้าการันตีให้ FC หลายก็คือจัง บัดมันบ่เข้าได้อ๋อสิบ่แม่นของเพิ่นว่ากูบ่ซื้อมันจะออกตัวบัดมันจะทุ่มหลายบัดนี้มันจะหมดหลายได้
เอาแต่ตัวเฮามักตัวเฮาชอบเนาะพ่อเนาะคันเฮาบ่มักเฮาก็ผ่าน
เออ ว่าก็สู้แต่ว่าเออ
มักชอบตัวใดเฮาก็หาซื้อลอตเตอรี่กัน บ่มักก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะพ่อเนาะ เอาพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
อ่าลงมาวันนี้
ขอให้พี่น้องมันๆนะพ่อ มันๆขอแก้มือเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
ขอแก้มือเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าเด้อจ้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเด้อ
จ้าแน่